ค่ะ
จากเรื่องความมั่นคงมาดูคดีทางการเมืองครับเมื่อวานนี้มีการไต่สวนพยานฝ่ายโจทก์ของคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวันนี้ไต่สวนพยานเป็นนัดที่
ค่ะ
4 มีคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ท่านนี้ก็เคยอภิปรายโครงการรับจำนำข้าวในสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วนะครับมีอาจารย์วิชามหาคุณอดีตกรรมการปปช.คุณหมอวรงค์ให้การโดยสรุปประเด็นที่น่าจับตาเรื่องการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐว่าการขายข้าวกับจีนขายผ่านบริษัทคอฟโก้การชำระค่าข้าวเปิดเป็น LC ที่เป็นหลักประกันผ่านธนาคารไม่ใช่การซื้อแคชเชียร์เช็คนี่เป็นส่วนที่ตั้งข้อสังเกตถึงความไม่เหมือนกันกับโครงการอื่นๆขณะที่การขายข้าว G2G ในปี 2554 ถึง 2556 มี 212 ตันเท่านั้นแต่เอกสารที่ระบุบอกว่าซื้อขายกันมากกว่านั้นนะครับต่อมาในช่วงบ่ายคุณวิชามหาคุณอดีตกรรมการปปช.ก็เบิกความซึ่งส่วนใหญ่ก็ซักค้านในช่วงที่ปปช.ไต่สวนคดีจำนำข้าวระบุว่าปปช.ลงพื้นที่หาข้อเท็จจริงไม่ได้ใช้ข้อมูลแต่ข้อสรุปของ TDRI เท่านั้นครับ
ค่ะแล้วก็ยังมีประเด็นนะคะที่ไม่เรียกบุคคลพยานมาไต่สวนด้วยสำหรับกรณีของปปช.เขาบอกว่าตรงนี้นะคะเช่นการสวมสิทธิ์ไม่เรียกชาวนาและก็โรงสีมาไต่สวนเขาบอกว่าเนื่องจากมีข้อมูลจากคณะอนุกรรมการปิดบัญชีก็คือชุดนางสาวสุภาปิยจิติแต่งตั้งโดยนางสาวยิ่งลักษณ์อยู่แล้วตรงนี้มีข้อมูลชัดเจนสามารถนำมาใช้ได้แต่อย่างไรก็ตามนะคะศาลก็บอกว่าหลังจากการไต่สวนครั้งนี้ก็จะมีการนัดไต่สวนพยานโจทก์ปากต่อไปก็คือวันที่ 23 มีนาคมแล้วก็จะเพิ่มวันไต่สวนพยานอีก 4 นัดซึ่งจะขอขยายวันไต่สวนไปถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2560 ก็จากเดิมสิ้นสุดนะคะวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ค่ะซึ่งนายนรวิทย์ล่าแหล่งในฐานะทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์ระบุว่าจะทำคดีไปจนถึงสิ้นสุดในช่วงของต้นปี 2560 แล้วก็ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะหลังจากคุณยิ่งลักษณ์ค่ะไปรับฟังนะคะการไต่สวนครั้งนี้นะคะก็เรียกได้ว่าประชาชนให้ความสนใจแล้วก็ให้กำลังใจมอบดอกกุหลาบให้นางสาวยิ่งลักษณ์รวมทั้งตะโกนให้กำลังใจค่ะขณะเดียวกันผู้เข้ารับฟังพิจารณาคดีเมื่อวานก็มีมากกว่าทุกครั้งมีทั้งอดีตสสพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์ทำให้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเพิ่มเก้าอี้เพิ่มไปถึง13 ตัวค่ะ